สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะพบพอกับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้เราก็จะพา มาดูช่างนกนะคะ เอา เอ เจ็ดร้อย ไปใส่พื้น เมื่อวานช่างก็ทำการพ่นสีแล้วนะคะ มาเบิ่งช่างนกแล้วเสียวแล้วเสียวพื้นขึ้นผู้เดียว แล้วเสียวขึ้นแนวใด วันนี้ไม่มีไม่มีลูกน้องไม่มีช่างนะคะ เพราะว่าบ่าวบูดเพิ่นพาพ่อไปหาหมออยู่ศรีสะเกษนะคะก็เลยต้องเฮ็ดผู้เดียว อันนี้เราก็จะใช้เป็นรถแมคโคร ทั้งสองคันเลยนะคะ ยกมือรอแล้ว เอายกพื้นขึ้นแล้วนะคะ ต้องถอยรถลงก่อน ยาวโพดพี่น้อง เราต้องมาโบกรถ เพราะว่าเพิ่นสิถอยเข้า อันนี้ทั้งถอยรถแล้วก็ทั้งขับรถแมคโครอีกสองคัน พี่น้องเดี๋ยวขึ้นเบิ้ง <laughs> ถอยมาแล้วค่ะ เขาได้บ่ อีก ไม่ขึ้น บ่ขึ้นพี่น้องบ่ขึ้น ไม่ขึ้นไปนู่นแล้วก็ถอยมา รถ เราต้องขึ้นบ้านก่อนนะค่อยถอยตรงมา ขึ้นก็ขึ้นก็ยาก รถมันเบาพี่น้องมันขึ้นยาก ค่อยๆไหลมานะ มา มา ชน ชนไหม จะชนไหม เลยเลยเลย อีก ตรง อ้าวยก พื้นขึ้นแล้ว ยกท้ายขึ้นแล้วนะ ใช้ถุงลมช่วย ขึ้นล้อ ตรง ถอยมาตรง ขวาหน่อย อันนี้เปลี่ยนลงจากรถสิบสองล้อมาขับรถแมคโครนะ ยกขึ้นอีก ไม่พ้น พอ เลยเลย ถึงคิวคูโบต้าแล้วค่ะ อ้าว ยก พี่น้องยก เอียงไหม ต้องมีคนขับช่วยนะ มันถึงจะถูก คนหนึ่งยกรอ คนหนึ่งถอยมาเรื่อยๆ ก็ค่อนข้างที่จะอันตราย โคตรลุ้นเลย พี่น้องลุ้น ไป ครับ คนเดียวสามคัน คนเดียวสามคันค่ะ ชนแล้ว ว้าย เป็นการขึ้น แบบใหม่แบบสับ กว่าจะขึ้นได้ทุกคน มันสะบัดนะ มัน มันขึ้นบ่ได้ มันบ่มีน้ำหนัก รถหางมันเบา มีแต่หัวกับคัสซี ต้องใช้พื้นนะคะ กด เพื่อรองรับน้ำหนักมัน ที่เหลือก็จะเป็นงานแมคโครนะคะ ต้องขยับ ไอ้ตัวพื้นเข้ามา หารถ ก็ต้องใช้แมคโครช่วยนะคะ ทุ่นแรง ค่อยๆขยับมาทีละนิดทีละนิดนะคะ ให้มันลงล็อกเนาะ และแล้วก็วางสำเร็จนะคะทุกคน โอ้ยใส่ทั้งรถใส่ทั้งคนพี่น้องคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นนะคะ เดี๋ยว ช่างนกก็จะมาทำการยึดไว้กับรถ ไอ้ที่เกินไว้ก็เดี๋ยวก็ ตัดออกนะคะ คาซีที่เกินแล้วก็ตัดทิ้ง คือแบบเมื่อยเมื่อยแห้งนะคะ หนักดูเหงื่อ <laughs> คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยเดี๋ยวจังพอกันใหม่นะคะพี่น้อง สำบายดีสวัสดีค่ะ